สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าค่ะคลิปนี้ก็คุณหญิงชาแนลก็ลุกขึ้นมาเตรียมเสบียงบุญคือเก่าเนาะค่ะเนาะค่ะนี่คือคุณหญิงชาแนลนะคะนั่งรถสามล้อคู่ใจนะคะเห็นบ่คะ มื้อนี้เตรียมหยังแหน่วะติคะเห็นบ่คะ เพื่อนๆค่ะค่ะเดี๋ยวสิ อธิบายให้เบิ่งนะคะอธิบายให้ฟังเนาะค่ะเนาะจ้าว่ามีหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ วันนี้นะคะน้องสาวของคุณหญิงชาแนลลุกขึ้นมาเตรียมเสบียงบุญให้คุณหญิงชาแนลนะคะ มีหยังแหน่วะตินี่ค่ะ เอ่อไก่อบนะคะอันนี้อันนี้ข้าวเหนียวค่ะ ไก่อบหม้อไฟฟ้าเนาะค่ะเนาะโอ้สุดยอดมากแล้วสีสันสวยงามบ่เป็นห้อยไหมนะคะนะสีสันสวยงามอีดีค่ะโอ้ยบ่ได้ทอดนะคะ อบหม้อไฟฟ้าค่ะเทคโนโลยีโอ้โหสุดยอดอีหลีนะคะเนาะข้าวเหนียวเคี่ยวงูร้อนๆเนาะค่ะเห็นบ่คะข้าวเหนียวนี่ก็ใส่บาตรหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะจ้า วันนี้ก็ตัวแทนน้ำของคุณหญิงชาแนลก็คือ นมแอนลีนค่ะวันนี้เสริมนมแอนลีนเสริมกระดูกเนาะค่ะเนาะ ต่อมาก็ ขนมแยมโลค่ะเพิ่นเพิ่นสันแล้วเพิ่นก็ต้องสันสันน้ำแล้วก็ต้องสันขนมอหย่างสิเนาะค่ะเนาะ ตัวแทนน้ำของคุณหญิงชาแนลก็คือขนมแยมโลค่ะเห็นบ่คะ เห็นบ่คะอุ้ยวันนี้คุณหญิงชาแนลออนซอนแหงนะคะออนซอนไก่ อบหม้อไฟฟ้าอย่างรุนแรงเลยเนาะค่ะเนาะสวยงามจริงๆค่ะเห็นบ่คะ เห็นบ่คะนี่แหละค่ะคือหม้ออบไฟฟ้านะคะนี่ตอนนี้น้องของคุณหญิงชาแนลกำลังหยิบออกจากหม้อสดๆร้อนๆเลยจ้าทำใหม่ๆเลยค่ะเห็นบ่คะ ทั้งปีกบนไก่นะคะเห็นบ่คะ เห็นบ่คะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนเตรียมเองเฮ็ดเองของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ โอ้สุดยอดอีหลีค่ะลองคุณหญิงชาแนลลองเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะจ้า โอ้ดีมากๆเลยค่ะแบบว่าโอ้น้ำมันเพิ่นไหลลงข้างล่างนะคะสุดยอดอีหลีค่ะ อยากสิอัน บรรบรรยายให้กันเนาะค่ะเนาะว่าอันหมอเพิ่นดีเนาะค่ะเนาะจ้าบาดที่นี้เฮามาใส่บาตรหน้าบ้านกับคุณหญิงชาแนลเนาะค่ะเนาะ วันนี้น้องเขยนะคะน้องเขยกับแม่ของคุณหญิงชาแนลเนาะค่ะเนาะจ้าเห็นบ่คะวันนี้พระมาห้าองค์นะคะวัดวัดป่าเหมือนเดิมค่ะ เห็นบ่คะขอโทษนะคะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะจ้า บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ จ้าเห็นบ่คะ นี่แหละค่ะมีหมาสามตัวค่ะมีเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะมีคุณกะเพรามีนมสดแล้วก็มีคุณเตี้ยนะคะมีโบสถ์ค่ะโบสถ์ที่วัดป่าบ้านคุณหญิงชาแนลนะคะเนาะจ้ะ นี่คือเสบียงบุญ ที่ญาติโยมเพิ่นใส่มาเนาะค่ะอ่าเสบียงบุญที่ที่วัดนะคะ อาหารเยอะค่ะเยอะทุกวันค่ะที่สายวัดป่านี้เพราะว่าเพิ่นสันทีเดียวเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยมีอาหารเยอะมีนมมีขนมมีกล้วยนะคะมีนมเปรี้ยวทุกอย่างค่ะเห็นไหมคะตอนนี้ก็กำลัง ถวายเสบียงบุญเนาะค่ะเนาะ ค่ะเพื่อนๆค่ะอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ไว้ด้วยค่ะเด้อ บ่เกินมือคือเก่าค่ะคุณหญิงชาแนลกสิกลับ ไปหาคือเก่าเนาะค่ะเนาะมาสองเทียก็ไปสองเทียมาสามเทียก็ไปสามเทียคือเก่าค่ะ บ่มีปัญหาหยังค่ะเข้าใจนะคะคุณหญิงชาแนลเข้าใจซึ่งกันและกันเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างค่ะบ่ต้องย้านค่ะมาเลยค่ะ นะคะอ่า กา ให้ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกคนเนาะค่ะเนาะค่ะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดอยากเป็นยูทูบเบอร์ให้ได้เป็นยูทูบเบอร์เนาะค่ะเนาะเดินทางไปไหนก็ให้ เอ่อปลอดภัยทั้งขาไปและขากลับเนาะค่ะเนาะจ้าแล้วก็สุดท้ายก็ขอนำส่งบุญนี้ให้แก่เทวดาประจำตัวผู้ติดตามที่ช่องของคุณหญิงชาแนลทุกๆคนเลยนะคะเนาะให้เทวดาประจำตัวทุกๆคนเลย ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงมีความสุขตลอดไปนะคะ ร่ำร่ำรวยๆทุกคนเด้อจ้าเด้อให้ได้เป็นยูทูบเบอร์ทุกคนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า